แพงกันดินสไลด์เฮ็ดให้ดินนี่บ่ไหลออกจากบ้านเฮา ดีค่ะทุกคน มื้อนี้ธัญญาจะมาตอบคำถามที่หลายๆ คนสงสัยกันเรื่องกำแพงกันดินสไลด์กับเพื่อนบ้านนี่ค่ะ บอกเลยค่ะว่าเรื่องกำแพงกันดินสไลด์นี่เฮ็ดเอานอนก่ายหน้าผากมาหลายคืนแล้วค่ะว่าเป็นหยังเพื่อนๆ เขาคือคอมเมนต์กันจั่งซั้น คือมีคนคอมเมนต์ว่ากำแพงกันดินสไลด์นี่ป้องกันบ่ให้ดินออกจากบ้านของธัญญา ธัญญาก็แย้งไปว่ากำแพงกันดินสไลด์ของเพื่อนบ้าน เพื่อนบ้านเขาเฮ็ดเพื่อป้องกันบ่ให้ดินสไลด์ไหลเข้าบ้านเขาค่ะ อ้าว เป็นหยังคือว่าจั่งซั้นล่ะ แต่สุดท้ายก็ถึงบางอ้อเลยค่ะ ธัญญาก็กลับไปทบทวนเด้อค่ะ มันก็มีความผิดของธัญญาบางส่วนเด้อค่ะ ที่ว่าอธิบายแบบบ่ละเอียดค่ะ มันก็เลยเฮ็ดให้คนเข้าใจผิดค่ะ ย้อนกลับไปเล่าใหม่ให้แบบชัดๆ เลยเด้อค่ะ กำแพงกันดินสไลด์ของเพื่อนบ้านนี่ค่ะ มันมีอยู่ก่อนที่จะซื้อที่ดินแล้วค่ะ ตอนนั้นที่ดินยังเป็นชื่อเจ้าของโครงการอยู่ เฮายังบ่ได้ซื้อเด้อค่ะ ตอนนั้นธัญญาก็ยังไปเก็บหมากเก็บอยู่เด้อค่ะ ก็เลยยังบ่ได้มาซื้อที่ตรงนี้เด้อค่ะ ทีนี้เพื่อนบ้านนี่เขามาซื้อที่ก่อนเฮา แล้วก็สร้างบ้านก่อนเฮาที่เฮาจะมาซื้อที่ดินแปลงนี้เนาะค่ะ ก็ต้องวางแผนแล้วค่ะว่าก่อนที่เขาจะสร้างบ้านนี่ เขาอยากจะให้ระดับดินบ้านเขานี่อยู่ในแบบใด ในแบบประมาณธัญญาหรือว่าต่ำกว่าธัญญาค่ะ นางก็เลยเลือกที่ดินแบบต่ำกว่าธัญญา นางก็เลยต้องสร้างกำแพงกันดินสไลด์ไว้ก่อนสร้างบ้านค่ะ คือว่าเขาเฮ็ดเพื่อป้องกันนี่ดินสไลด์เข้าไปในที่ดินของเขาค่ะ เหตุผลของเขาก็คือว่าเป็นผลประโยชน์ของเขาเอง เพราะว่าธัญญากับสามีทันได้มาซื้อที่ตรงนี้เด้อค่ะ เฮายังบ่ฮู้จักกันเลยค่ะ ตอนอยู่อเมริกาเนี่ยค่ะ เขาบ่ค่อยมีการไปต่อรองเรื่องนี้กันหรอกค่ะ ผู้ใดอยากจะสร้างกำแพงกันดินสไลด์ก็สร้างเอง ใช้เงินเจ้าของเองในที่ดินของเจ้าของเอง ถ้าเห็นว่ามันเป็นประโยชน์กับเจ้าของนะคะ ตรงๆ เลยค่ะว่าอเมริกานี่ก็ผลประโยชน์ก็ค่อนข้างจะมาก่อนนะคะ บ่มีผู้ใดอยากจะเสียเงินหรอก 2 เดือนที่แล้วค่ะ สามีก็ส่งอีเมลไปถามคนขายที่ดินค่ะว่า เธออนุญาตให้เพื่อนบ้านนี่สร้างกำแพงในที่ดินของเฮาหรือเปล่า คำตอบก็คือว่าไม่ใช่ค่ะ เพื่อนบ้านเขาสร้างบ้านก่อน เขาก็ต้องสร้างกำแพงกันดินสไลด์ก่อน นี่ก็คือผลประโยชน์ของเขาเอง เพราะว่าที่ดินแปลงที่ธัญญาซื้อตอนนั้นยังบ่มีคนซื้อเลยค่ะ ยังเป็นของเจ้าของโครงการค่ะ สรุปเรื่องกำแพงกันดินสไลด์นี่ค่ะ มันเป็นเรื่องของว่าผู้ใดมาก่อน ผู้นั้นซื้อก่อน ละคนนั้นก็ต้องการป้องกันดินบ่ให้เข้าบ้านเจ้าของเพื่อความปลอดภัยเนาะ ตรงกันข้ามค่ะ ถ้าธัญญามาซื้อที่ดินก่อน สร้างบ้านก่อน ธัญญาก็สร้างกำแพงกันดินสไลด์ก่อน แล้วทีนี้ก็วางในที่ดินของเจ้าของเพื่อป้องกันดินออกจากบ้านเจ้าของ บ่มีความจำเป็นเลยค่ะ ที่จะต้องไปคุยกับเพื่อนบ้าน เธอ เธอ ฉันจะสร้างกำแพงกันดินสไลด์ เธอมาออกเงินซอยกันบ่ มันบ่มีผู้ใดเฮ็ดค่ะ เพราะว่าบ่มีผู้ใดอยากเสียเงินค่ะ ขออนุญาตจบคลิปนี้เรื่องนี้ไว้แค่นี้ก่อน ถ้าสมมุติว่ารัฐมาตรวจสอบแล้ว มีความผิดมีหยังก็จะมาอัปเดตให้ฟังอีกทีหนึ่งเด้อค่ะ